ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันหน้าห้องใครบางคนหมอแมวนั่นเองนะคะ ก็เป็นเพื่อนสนิทของแป้งนะคะ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันนะคะ อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ ไปข้างในกันเลยดีกว่า ฮัลโหล
ฮัลโหลเฮ้ยทำไมมาแล้วว่ายังไม่เสร็จเลยอ่ะ
อ้าว ทำไม <laughs> อย่างนั้นล่ะคะ
ยังไม่เสร็จเลยอ่ะขอ ตอบผมนิดนึงได้ไหม
เป่าผมได้เดี๋ยวฉันมีอุปกรณ์มาให้ กรุณารอสักครู่นะคะ
โอเคโอเค
มาไดผมก่อนเลย ผมยังไม่แห้งแล้วจะทำผมได้ยังไงอะ วันนี้นะเรามีไดร์นะคะ เป็นสังเกตนะคะว่ามันสภาพแบบแอบเยินนิดนึง เพราะว่าใช้มาตั้งนานแล้วแล้วแบบเฮ้ยมันดีอยู่นะ คือราคามันก็โอเคด้วยเป็นของ Philips Moisture Protect นะจ๊ะ ตัวนี้มันจะปล่อยไอออนด้วยเคยใช้ปะ
ไม่เคย
แล้วปกติใช้ได้ละ
ได้ธรรมดา
เฮ้ยจริงดิ
มีหน้าล่ะมีหน้าผมฉันแบบเป็นแบบนี้เออแห้ง
ผมมันจะแห้ง ถ้าใช้อะไรธรรมดามันจะแห้ง แต่แบบอันเนี้ยมันจะปล่อยแบบไอออนิกออกมา มันก็จะเป็นแบบ
อืม
moisture ที่เคลือบเส้นผม แล้วก็มันจะมีแบบเป็นชิปอัจฉริยะ คือมันจะคอยประมวลเส้นผมเราเว้ยว่า เฮ้ยตอนเนี้ยแบบมันเริ่มแห้งแล้ว
อืม
คือถ้าสมมติผมมันเปียกเนี้ย มันก็จะแบบใช้ความร้อนที่สูงขึ้น แต่พอผมเริ่มแห้ง มันก็จะลดอุณหภูมิลงไม่ให้ผมเราอะแห้งกรอบ
อืมอันนี้เท่าไหร่บอกเลยไหมอันนี้แบบ
ประมาณ 3,000 กว่าบาท
ไปซื้อเลยไหม
<laughs> ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวก็ปรับได้2ระดับ
เอาเหรอ
อันนี้เบา เร็วเนาะ
เร็วว่าปกติเป็นคนแบบผมหนาแบบว่าไดนานมากอ่ะเออถ้าไดธรรมดาอย่างเงี้ยตรงนี้จะเห็นชัดเลยว่ามันจะแบบดูเป็นแตกๆอ่ะเป็นเออแต่อันเนี้ยคือแบบรู้สึกว่ามันเงาอ่ะเออมันเงาใช่อืมว่าโอเค
มันเงาขึ้นใช่ป่ะ คือไดตัวเนี้ยมันจะแบบนะทำให้ผมเราชุ่มชื้น มันจะไม่แห้งไปตามความร้อนไงแล้วก็ที่สำคัญพอผมเราอ่ะ
อืม
ก็คือมันชุ่มชื้นใช่ป่ะ มันจะไม่เป็นไฟฟ้าสถิต
อ่า
คือผมจะแบบไม่ค่อยชี้ฟูใช่เอาเป็นว่าฉันจะทิ้งไดไว้ที่นี่
อืมมันก็จะไม่สีฟูเออใช่เออ
เชิญใช้ได้ตามอัธยาศัยนะคะ
พออีกสักพักหนึ่งก็จะมีสองตัวแล้วซื้อมาแล้ว
เอ้ย มา เดี๋ยวทำผมกันดีกว่า วันนี้เห็นไหมว่าแบบผมยังไม่เสร็จอ่ะ
โอเค
ก็ก่อนอื่นนะมาเมาท์มอยก่อนดีกว่าว่าทริปที่ผ่านมาเราช็อปกันล้มละลายหนักมากที่ญี่ปุ่น
หนังมาก
หนักมาก
ไปคนเดียวไม่หนักเท่าสองคน
ถูก แล้วอะไรสิ่งที่เราซื้อมาเหมือนกันไหนอวดผู้ชมทางบ้านสิคะ มันคือสิ่งนี้
นี่แป้
ตึง
ง
เฮ้ยมันดูแบบน่ารักน่าใช้อะค่ะเนี่ย
ใช่ คือประเด็นคือทำผมไม่เป็นไง <laughs> ทำผมไม่เป็นเลย พอเห็นไอ้พวกแบบอย่างเงี้ยปุ๊บแบบเออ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 มันน่าจะช่วยเรา
มันดูน่าเรามาหนีบผมกันก่อนเลยดีกว่านะคะทึม
มาอีกแล้ว
ของใหม่
มาอีกแล้ว
สวยงาม
มาอีกแล้วจะไม่ให้เสียตังค์แค่ใด
นี่ค่ะ ขอ present นิดนึงนะคะ มันมีที่เก็บด้วยเห็นไหมอ๋อ
ไฮโซมากโอ้คุณไม่ต้องมากังวลว่าแบบใช้เสร็จแล้วจะเก็บยังไงมันร้อนอะไรอย่างงี้เออ
ถูก นี่ค่ะ ฟรึ้ง
เฮ้ยดูดีดีงามเอ้ยน่ารักอ่ะสี
สี rose gold นะคะ
ใช่ใช่
นอกจากที่มันสวยแล้วมันยังฉลาดด้วยเพราะว่ามันก็มีเซ็นเซอร์อัจฉริยะนะตัว Moisture Protect เหมือนตัวไดเลยก็คือว่ามันจะคอยที่แบบจะคอยแบบตรวจจับความร้อนนะคะว่าเฮ้ยเส้นผมตอนนี้ของเราเนี่ยเหมาะกับความร้อนประมาณเท่าไหร่อะไรอย่างงี้มันก็จะไม่ทำให้ผมเราอะไหม้หรือว่าแบบแห้งเกินไป
อ๋อ อืมอ้าวแล้วอย่างนี้แบบมันปรับอุณหภูมิไม่ได้เหรอเราอยากให้มันแบบสูงขึ้นร้อนขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อปรับได้มันจะมีแบบ3ระดับเนี่ยเดี๋ยวเปิดเครื่องแล้วมันก็จะเห็นตรงนี้นะคะมันจะมีแบบตั้งแต่150 175 200ก็คือเราสามารถปรับระดับได้แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราปรับไปแล้วอย่างเงี้ยสมมติผมเราแห้งมากๆแล้วเราปรับไป200อย่างเงี้ยแล้วใช้นานๆอย่างเงี้ยบางทีแบบตัวเซ็นเซอร์มันก็จะแบบตรวจจับได้ว่าแบบเฮ้ยมันร้อนเกินไปที่ผมจะรับไหวมันก็จะปรับลดลงมาให้อันนี้ก็คือความฉลาดของมันนะคะนี่ไงนี่ลงมา
อืม อ่า อ๋อ อ๋อ อ๋อแบบ เฮ
ค่อย้ๆแล้วก็งอไปนิดนึง
ย โอเค
โอเคช่างผมส่วนตัวนะคะ เป็นหมอแล้วก็ยังทำผมได้ด้วย ดีค่ะ เห็นไหมคะ
ค่อยๆอยู่
before กับ after <laughs> มีความแบบแตกต่าง ผมบางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เห็นถึงความเงาฟรุ้งฟริ้งขึ้นไหมคะ
ฟริงเรียบเชียวแม่ไม่ได้หวี
<laughs> มาค่ะ เรามาทำผมกันดีกว่านะคะ ก็ทรงแรกนะคะ เดี๋ยว ต้องทำนี้ให้แมวละกันนะคะ เขาจะเรียกว่าไซส์อามินะคะ ตัวนี้มันจะเป็นเปียด้านข้างแบบนี้นะคะ ก็สามารถทำทรงได้แบบหลากหลายมากๆเลย หนีบลงมาแบบนี้นะคะ ดีงามค่ะ
โอ้ยดีใจ
ลองดูนะคะ ชอบไหมข้างๆ
ชอบสวยงาม
ออกงานแบบง่ายๆแต่น่ารักใช่ไหมก็เดี๋ยวตามแมวบ้างนะคะ เดี๋ยวใช้เป็นก้างปลาตัวนี้นะคะ เราจะมาถักเป็นแบบอามิแฮร์กันนี่แบบนี้แบบนี้แบบนี้นะคะ ก็วิธีทำดูไม่น่ายากนะ รอดเปล่าอ่ะ
น่าจะรอดสู้ๆช่วยจับข้างหนึ่ง
ไหนคะ เดี๋ยวนะ นี่คือการทำผมเหรอคะ ดิฉันทำด้วยตัวเองดีกว่าไหมคะเนี่ย
เฮ้ยคุณลูกค้าได้ค่ะคุณลูกค้าใจเย็นๆนะคะ
รู้สึกเหมือนกันค่ะว่ามันเบี้ยว แล้วตอนที่ช่างผมติดเนี่ยติดเบี้ยวเหรอคะ
เอาตรงแล้วค่ะตรงแล้วค่ะคุณลูกค้าใจเย็นค่ะใจเย็นค่ะคุณลูกค้าตรงแล้วค่ะ ช่างผมติดตรงนะคะตอนแรกค่ะ ถ้าแมวทำได้ทุกคนทำได้ค่ะมั่นใจค่ะ จากใจเลยค่ะไม่เคยทำผมอะไรเลย นี่นะคะมันจะออกมาเป็นประมาณแบบนี้ก็คือเหมือนเราถักไล่ลงมาจากข้างบนแล้วก็เป็นเปียเก็บไปนะคะสวยงามมาก นี่ ใช่
เป็นไงคะทรงสองทรงนะคะแบบง่ายๆนะคะโดยที่ผมของเราไม่เสียเลยวันนี้
ใช่ ใช่นี
นะทั้ง่ไดร์ทั้งหนีบนะคะแล้วก็มาใช้อุปกรณ์เล็กน้อยจากญี่ปุ่นนะคะถักออกมาเป็นเปียแบบนี้ของมันจะอยู่ข้างหลังสวยงาม
สวยงาม
สวยงาม
แต่เจ้าตัวยังไม่เห็นสวยหรือเปล่าก็ไม่รู้
สวยหรือเปล่าอ่ะ
สวยสวยจริงๆนะภูมิใจมากภูมิใจในตัวเองด้วย
นี่ค่ะแล้วก็เป็นทรงแบบเป็นเปียข้างแบบนี้ทำได้ง่ายๆออกงานได้ด้วย
เก๋ๆ
เก๋ๆนะคะก็วันนี้นะคะเราสองคนขอตัวไปหลั่นลาข้างนอกก่อนนะคะเพราะว่าตอนนี้ผมสวยแล้วนะคะก็เดี๋ยวขอไปหาอะไรทานแล้วก็หลั่นลาข้างนอกช้อปปิ้งข้างนอกละกันนะคะก็ขอบคุณที่ติดตามนะคะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย